สวัสดีครับนี่คืออะไรครับประปาภูเขาไหมครับ
เย็นตาย
โอ้โห ประปาภูเขานี่ครับ พี่แขมฝากถึงพี่แขมไงครับ
นี่คือ ต้นแบบอารยธรรมที่เราควรจะต้องเก็บรักษามันไว้นะครับ
น้ำเป็นไงบ้างครับ
เย็นเจี๊ยบ
นี่ครับต้นน้ำ
โอ้ยนะ สุดยอดเลยพี่เนี่ยเมื่อก่อนจะมีพี่อยู่คนนึงอ่ะ จะเดินไปตรงนู้นครับ ลุ่มบุกเบิก
เอายศสบู่ให้ โอ้โหเย็นจังวะ
เมื่อก่อนพี่แขมเคยมาครับเมื่อพี่แขม
โอ้ยหนาว
โอ้โหน้ำหายเย็นที่แขม
ไม่คุมเลย
ชาวบ้านเรามีอย่างนี้
เฮ้ยกูไม่อาบแล้วเฮ้ยกูเปลี่ยนใจได้เหรอวะ
คนอาบต้องนอนอยู่ที่ตัว
ต้องมีคนมาอาบเนี่ย
ต้องมีคนมาอาบ โอ้ เห็นไปชัด โอ้เย็น
เออ
จ้า
แน่นอน
ไปไหนต่อเนี่ย
เดี๋ยวไปเบิ่งพระเจ้าห้าพระองค์สิ
มีมากมันบอกมันมีนะเนี่ย
โอ้โห ครับสบู่ใส่ใส่ เย็นออก เย็นจริง
อย่างน้ำเย็นใส่น้ำแข็งเลย
เออ
ไปสงกรานต์สงกรานต์ผมมากัดได้อยู่เนี่ยน้ำมีตลอด
โอ้โห
น้ำแข็งก็ต้องเปลืองอีก
ยับเลย
เย็บว่ามัน
สดชื่นเลยอาบน้ำ
อ๋อกูรอดตัว
อ่ะหลวงปู่อาบน้ำ